สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้เนี่ยครับ สี่สามเก้าเก้า นะครับ ก่อนอื่นนะครับผม โหลดมาครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ สี่สามเก้าเก้า มันจะมีเกมฟรีมากมายนะครับผม ที่อยู่ใน Play Store นะครับแต่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะ สักครู่นะครับผม เนี่ยครับแล้วก็เลื่อนไปช่องที่สาม หรือคุณจะพิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้อย่างเช่นเอาอะไรดีวะ เอาเป็น มาร์ไรเดอร์ ไรเดอร์ ค้นหาครับภาษาไทยก็ได้นะครับผม ก็เป็นอย่างนี้นะครับผม ก็ก็มีเกม จี ที เอ ให้ใช้มากมายนะครับให้เล่นให้เลือกใช้ครับ ก็เยอะอยู่นะครับ สมมุติผมจะโหลดเกมอันไหนว่า โหลดเกมไหนดีนะ แป๊บหนึ่งนะครับหา เกมที่มีพื้นที่น้อย อย่างเช่นเกมนี้ครับ เรากดเข้าไปเลยครับเราจะเล่นเราจะโหลดเกมไหนก็เข้าไปเลยครับ ให้คุณกดนี่ครับสีเขียวนี่ มันจะขึ้นอย่างนี้นะครับบางเครื่องจะไม่ขึ้นนะครับบางเครื่องกดไปโหลดเลยครับ แล้วมันจะให้เลือกว่าไว้โทรศัพท์มือถือหรือว่าเมมนะครับผมเอาไว้โทรศัพท์มือถือก็กดสีเขียวนี่ครับ กดไปครับ ก็ทำการดาวน์โหลดให้นะครับผมรอสักครู่นะ ก็มีเกมให้เลือกหลากหลายนะครับ ถ้าใครดูเสร็จแล้ว ก็ฝาก Subscribe กันบ้างนะครับ อ่าก็มี จี ที เอ เนี่ยเล่นได้นะครับผมผมเล่นจนเบื่อเลยเล่นทุกวัน ก็มี Final Fantasy นะ มีเกมมากมายนี่ไหมครับต่อยมวยนะครับผม เขาเรียกว่าเกมเลยนะอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกภาษาภาษาอังกฤษก็อ่านไม่ออก อ่านได้สองสามคำเจ็ดโนโอเค ผมก็เคยโหลดมาเล่นแล้ว โหลดหมดทุกอย่างก็มีเกมอัปเดตมาเยอะแยะ เดี๋ยวมันจะมาเรื่อยๆนะก็เกมฟรีนะ รอสักครู่นะครับผมโหลดเกมเลยซ้อนเนี่ย ก็มีคาราเลียอย่างนะผมก็โหลดมาฮะ เกมนี้ ผมขอลบเกมทิ้งก่อนนะครับ รอสักครู่นะ เสร็จอย่างเงี้ย โอ้ย เอาเป็นว่ามันจะขึ้นให้ติดตั้งนะครับผม ให้คุณกดติดตั้งนะ เมื่อคุณกดติดตั้งเสร็จ ถ้ามันขึ้นว่าสำเร็จหรือยัง กดคำว่าสำเร็จหรือว่าเปิดก็ได้นะครับ ถ้าใครอยากจะเล่นเลยนะ แล้ววันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม